ถ้าคุณดูแบบไม่รู้นะ คุณก็จดนะคะ ทุกคนจดตามที่ดิฉันบอกเนี่ย ก็ดูคลิปให้จบนะคะ ช้าๆ แล้วก็ นะคะจดตามว่าปีกเท่าไหร่โครงเท่าไหร่เนาะบอกไปหมดแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะ เนื่องจากมีคน ทักมา ในเฟซ ในแชท ในไลน์หลายคนนะคะ ถามเรื่องสูตรว่าวควายนะคะ ไม่เข้าใจในแบบที่พี่หลีเขียนก็มันก็น่าจะไม่เข้าใจบ้างนะคะ เพราะว่า แบบที่พี่หลีเขียนอาจจะมีความยุ่งยากแล้วก็ ที่พี่หลีเขียนเส้นไว้เยอะเกินนะคะ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะก็มีคนทักมาถามดิฉันก็เลยตัดสินใจทำเป็นคลิปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องตอบหลายๆคนให้มาดูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะละเอียดขึ้นมานิดนึงเพราะคลิปก่อนหน้านี้ที่ให้ดูในแบบอ่ะก็ไม่ได้บอกนะคะให้แค่ดูในแบบแล้วก็เอาไปทำเอง คลิปที่แจกสูตรใช่ไหมคะก็ให้ดูในแบบแล้วก็เอาไปทำเอง แต่คลิปนี้นะคะที่ฉันจะมาบอกทีละจุดนะคะ ทีละจุด แต่ถ้าหลังจากคลิปนี้แล้วยังไม่ละเอียดก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ แต่ดิฉันก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะละเอียดแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ปีก บนล่าง150ต่อไปเป็นโครงนะคะ เอาโครงรวมก่อนนะคะ โครงรวมนี่154นะคะ โครงรวม จนถึงตรงนี้เลย154นะคะ154ต่อไปเป็น ส่วนไม้บอกไม้ก่อนเนาะ
เขา
เขานะคะ ต่อไปเป็นเขา
เขาบนเขาล่าง
บน
นั่นแหละเขาบน
เขาบน
นั่นนะ155แบบนี้
155เขาบนกับเขาล่างไม่เท่ากันนะคะ เอาเขาบนก่อน เขาบน155 155นะคะ เขาล่าง
178
เขาล่างนะคะ เขาล่าง178นะคะ ความยาวไม้ก่อนนะคะ178บอกไปทีละเรื่องนะ ไม้178
นั่นแหละแบ่งให้เขากึ่งกลางนะมาแบ่งเอา
ไปเป็นยังไม่ครบเลยเหลือเอว
เดี๋ยว
คอมันเนี่ยค่ะ
ก็
เนี่ยไม้คอมันตรงนี้ตรงนั้น
ก็
ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ
รู้ว่า
ลงมา
ยาวลงดีไว้
อย่าลงมาหาหน้ามันตรงนี้เลยนะคะ บางคนเขาก็ทำยาวแค่นี้ แต่ของ
นั่นจะมัน
อ๋อเตรียมนี้เหรอ
ไปที่มันลงไปต่อ
เนี่ยความยาวแค่นี้นะคะ
เส้นหนึ่งจากนั้น ไปดิบเส้น
เนี่ย เส้นหนึ่งเนี่ยค่ะ
เราได้ไปดิบเส้น
80 เซนนะคะไม้80 เซนค่ะ
ดังตรงกลางนะ
ทั้งสองข้าง80 เซนนะคะ80 เซน ต่อไปเป็นอะไรอีกพี่
หูผมมันเปล่า
ต่อไปเป็นหูนะคะทุกคน หู ความยาวฝั่งนี้นะคะ32 เซนนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ32 เซนนะคะจากตรงนี้มาตรงนี้นะคะหูนี่ใช้ไม้3 ชิ้นนะคะ เห็นไหมคะพี่หลีจะเขียนไว้แล้วนะคะ32 เซน เห็นไหมคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมหูส่วนเนี้ยบางคนดูไม่ออกนะคะเนี่ย32 เซนเห็นไหมคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาตรงนี้15 เซนเห็นไหมคะ15 เซนเนี่ยพี่หลีก็เขียนไว้แล้วนะคะ15 เซนเนี่ย ทุกคนดูไม่ออกหรอคะเนี่ย15 เซน ต่อไปเป็นตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ ยาวมาตรงนี้ เห็นไหมคะถึงตรงนี้30 เซนเห็นไหมคะเนี่ยพี่หลีเขียนไว้หมดแล้วนะคะทุกคน30 เซน30 เซน เนี่ยค่ะหูทั้งสองฝั่งก็ประมาณนี้นะคะหูเสร็จแล้วต่อไปเป็น วงกลมหวายนะคะ หวายนี่ความยาว38 เซนนะคะ เนี่ยหวายตรงนี้นะคะใช้หวายนะ เขามันนะ ไอ หัวมันนะคะไม้เส้นหัวตรงเนี้ย มันจะดึงมาถึงแค่ตรงนี้นะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้เป็นหวายนะคะ หวาย38 เซนนะคะ เนี่ยทุกคนพี่หลีเขียนไว้แล้วนะหวาย38 เซนนะตรงนี้ วงกลม38 เซนส่วนนี้13นี่คืออะไรพี่
นั่น
ความห่าง
ตรงนี้ตาม ตรงนี้จากโน้นไปบุก
เนี่ย จากตรงนี้ ถึงตรงเนี้ย13เห็นไหมคะ13 เซน13 เซนนะคะ เนี่ยพี่หลีก็เขียนไว้แล้วนะคะไม้เนี่ยชี้มาที่ไม้ เนี่ยค่ะต่อไปเป็นจากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ เห็นไหมคะทุกคนจากตรงนี้ ถึงตรงนี้26 เซนเห็นไหมคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้26 เซน อ่ะ ต่อไป จากตรงนี้ใช่ไหมพี่ ถึงตรงนี้12 เซนใช่ไหม จากตรงนี้ถึงตรงนี้12 เซน เนี่ยค่ะดิฉันก็ดูตามนี้นะคะจากตรงนี้ถึงตรงนี้12 เซน เห็นไหมคะ
ไปกลางกลางอาทิตย์ต้องเป็นกัน
จากตรงนี้นะคะ ความกว้างนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้12เซนนะคะ เนี่ยเว้นไว้ข้างละ12เซนใช่ไหมพี่ ข้างละ12เซน
ไม่เหลือ
เนี่ย ข้างละ12เซนทุกคน เนี่ย12เซน เห็นไหมคะ เขาถามว่าแบ่งยังไง มีคนทักมาเมื่อเช้านี้แบ่งยังไงเอาจากตรงนี้ ถึงตรงนี้เท่าไหร่พี่
38มาแล้วนะเลย
38นะคะ จากตรงนี้ ยาวมาถึงตรงนี้
เข้าบน
ปีกล่าง ลงมาถึงเขาบน38เซนค่ะ38เซน ต่อไปเป็น จากปีกล่าง ลงมาหาเขาล่างนะคะ51เซนนะคะ51เซนเท่ากับปีกนะคะ ทุกคนเท่ากับปีกบนกับปีกล่างนะคะ เนี่ยค่ะพี่ลีบอกว่าถ้า เวลาทำว่าวตัวอื่นก็เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่า ว่าวเล็กกว่านี้ถ้าปีกตรงนี้40เห็นไหมถ้าปีกตรงนี้40ส่วนตรงนี้ที่สำคัญก็ต้อง40เหมือนกันนะคะ เนี่ยจากตรงเนี้ย จากเขาล่าง ขึ้นมาหาปีก เนี่ยขึ้นมาหาปีกล่างตรงนี้นะคะ ต้อง40เท่ากัน แต่ตัวนี้นะคะ51นะคะ ตัวนี้51จากส่วนนี้นะคะ จากส่วนที่เป็นเขาล่างขึ้นมาหาปีกล่าง51แล้วจาก ปีกล่างขึ้นมาปีกบนก็คือ51นะคะทุกคน เสร็จแล้วเป็นหัวค่ะพี่ลี หัว26ใช่ไหมคะ หัวนะคะจากปีกบนขึ้นไปหาหัวนี่26เซนนะคะ26เซน เห็นไหมคะทุกคน26เซนประมาณนี้ค่ะ ส่วนไม้แอกความยาวอ๋อบางคนอยากรู้ไม้แอก
เรากับปีกเลย
แอกนะคะ
150กัน
แอกความยาว150เท่ากับปีกเลยนะคะแอกความยาว150เท่ากับปีก วิธีทำแอกก็บอกไปแล้วนะคะ
มันต้องตัวเลยตรงนี้
วิธีทำแอกก็บอกไปแล้วนะคะ ทุกคน วิธีทำแอกก็บอกไปแล้ว จากตรงนี้ มาหา ตรงนี้นะคะ18เซนนะคะ ทุกคน จากตรงนี้มาตรงนี้18เซน แล้วจากตรงนี้ ไปหาเขา เนี่ยจากตรงนี้ ไปหาเขา38เซนนะคะทุกคน38เซนเห็นไหมคะ38เซนนี่เพิ่งเขียนขึ้นมาใหม่นะเพิ่งมาวัดบางครั้งก็ไม่ได้วัด เนี่ยจากตรงนี้ ไปตรงนี้38นะคะ แล้วมีจุดไหนอีกพี่
มาเลย
ไม่แล้วเนาะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาทำคลิปให้นะคะ เนื่องจากมีคน
หัวนะหัวนาเด่น
ทักเข้ามาถามนะ ความกว้างหัวใช่ไหม เนี่ย ช่องห่าง
กลางเด่น
ข้างละ5 เซนนะคะ เนี่ยความกว้างอย่างเงี้ย10 เซน กว้างแบบนี้คือ10 เซนแบ่งให้ได้ครึ่งนะคะ5 เซน ข้างละ5 เซนเห็นไหมคะ เนี่ย ประมาณนี้เนาะดิฉันก็คิดว่าละเอียดแล้วนะ ทุกคน ถ้าคุณดูแบบไม่รู้นะ คุณก็จดนะคะ ทุกคนจดตามที่ดิฉันบอกเนี่ย ก็ดูคลิปให้จบนะคะ ช้าๆ แล้วก็ นะคะจดตามว่าปีกเท่าไหร่โครงเท่าไหร่เนาะบอกไปหมดแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจนะคะทุกคน แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาถามคอมเมนต์เข้ามาถามได้ ดิฉันก็ยินดีตอบค่ะ แต่ว่า ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ มีส่วนไหนที่ดิฉันลืมอีกก็ทักเข้ามาถามได้ค่ะ ในคลิปที่บอกสูตรตัวสีฟ้าดิฉันไม่ได้บอกนะคะดิฉันก็แค่ให้ดูรูปไปเลยพอให้ดูรูปไปเลยก็คิดว่าทุกคนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจเนาะเพราะว่าบางคนก็ไม่เคยทำก็ไม่เข้าใจเนาะ เนี่ยแบบเส้นแบบนี้มันก็ทำให้ดูยากนะไอ้เส้นตรงนี้คือมันเป็นเส้นถักนะคะ ทุกคนมันเป็นเส้นถักมัน ไม่ต้องให้ความสำคัญนะให้ความสำคัญตัว ตามตัวเลขนี่นะคะ เนี่ยแคปหน้าจอส่วนหัวไว้ก็ แคปหน้าจอส่วนหัวก็ได้นะคะ ส่วนหัวเสร็จแล้วมาดูส่วนนี้ค่ะ แคปไว้ค่ะ แคปไว้แล้วก็นี่ เอานะคะทุกคน เนี่ยเหมือนวันนี้เราไม่ได้เขียนว่าปีกเนี่ย150เนี่ยเราเขียนตรงนี้ก็คือรู้ เอกนี่ก็150เห็นไหมอันนี้คือเอก150อันนี้คือปีกบนนี่ก็150ปีกล่างก็150นะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะโครงรวม154โครงรวม154ดิฉันก็ทำว่าวไม่เป็นนะคะดิฉันก็ดูเนี่ยดิฉันนี่ค่ะฝึกเอาเนาะไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดนะคะทุกคนก็ฝึกเอานะคะแล้วก็มอง พยายามว่าตัวเลขนี้มันหมายถึงอะไรก็พยายามคิดนะคะพยายาม นี่ อันนี้18 เซนคือตรงไหนพี่อันนี้ใช่ไหม บอกไปแล้วเนี่ย18 เซนเห็นไหมคะทุกคน18 เซน เนี่ย18 เซนคือจากตรงนี้ มาหา เนี่ยส่วนคอมันตรงเนี้ย เนี่ยขึ้นมาตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงเนี้ย18 เซน มันก็เข้าใจยากอะเนาะคนที่เขาไม่เคยทำว่าวก็เข้าใจยาก นะต้องฝึกเอานะคะทุกคนแล้วจากตรงนี้ไปสุดเลยอ่ะคือ38 เซนนะคะ สุดเขานะไม่ใช่สุดปีกเพราะปีกมันยาวไปเลยแต่อันนี้แค่สุดแค่ตรงเขานะความยาวจากโครง มาสุดแค่ปีกเนี่ย38เห็นไหมคะ ขึ้นไปนู่นต่างหากนะคะอันนี้เป็นปีกต่างหาก เนี่ยประมาณนี้นะถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามได้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ